สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิด ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากแม่สูตรของเรานะครับเป็นสูตรล่างนะครับ ก็ เดินมาก็มีสะดุดอยู่2งวดนะครับ จากนั้นก็ มาเข้าต่องวดที่แล้ว ตัวเด่นมาที่5นะครับ58นะครับ เดี๋ยวเรามาตามงวดนี้นะครับงวดวันที่1เดือน10นะครับ ก็เราก็ทำสูตรมาตั้งแต่ต้นจน จบแล้วครับ จุดเต็มตัดด้วยแต้มครบ2ตัวล่างแล้วก็แต้มนะครับ คลิปนี้ก็ จะมาสรุปนะครับ สรุป2ตัวล่างให้นะครับ สรุปด้วยแต้มเด่นอีกทีนะครับแต้มเด่นว่า แต้มเด่นที่เรา นะครับ เปรียบเทียบ กับหลายๆสูตรได้นะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่แต้มนะครับ0แล้วก็แต้ม1นะครับ เราแต้มเด่น3ตัวมาสรุปนะครับ เราจะมีตัวไหนบ้างนะครับ สรุป2ตัวล่างนะครับ งวดวันที่1/10/68นะครับ68นะครับ เลข ที่เราจะ เดี๋ยวเราจะ เลขที่เราชอบนะครับหลายๆสูตรที่มันชนกันก็จะมีเลขนะครับ ก็จะเป็นเลขนะครับ 0 3 5นะครับ จะมีเลขตัวหนึ่งที่ ส่วนนะครับ เราจะสรุปในเลข3ตัวนี้นะครับ เรามาดูที่ แต้มเด่นของเรานะครับมี แต้ม เห็นจะมี55นะครับ55สรุปที่55นะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ ส่วนตัวที่2แต้มเด่นของเราก็65นะครับ65แต้มหนึ่งนะครับ ก็มี65นะครับ65หรือ หมดก่อน จะเป็น65นะครับ65ส่วนแต้ม8นะครับแต้ม8 62มีไหม62 62หรือก็จะเป็น26แทนนะครับ62 26เป็น26นะครับ แล้วก็53หรือ35นะครับ 53หรือ35ส่วนตัวอื่นนะครับตัวอื่นก็จะมี ตัวรองก็จะมี64นะครับ10นะครับ64 10 6 6 1 1 2 0 6 7 1 2นะครับ แล้วก็จะมี 17 17อีกตัวนะครับ17ตัวนี้ แต้ม8นะครับ แต้ม8นะครับ โอเค นะครับ สรุปของเรานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ งวดวันที่1 เดือน 10นะครับ ส่วนตัวรองก็ วันนี้ก็สรุป ให้ทุกท่านได้รับชมเป็นแนวทาง เพียงแค่นี้นะครับถ้าเปรียบเทียบ กับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วมันไม่เข้าแต้มที่เราเด่นไว้นะครับ มันมาที่แต้ม3ตรงนี้นะครับ แต่งวดนี้นะครับงวดนี้นะครับท่านไหนที่ ไม่ชอบแต้มที่ แอด ติ๊กให้นะครับท่านก็ชอบตรงที่ แต้ม5แต้ม6ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันที่ชนประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ชอบตรงนั้นนะครับ แต่ที่สูตรที่ทำให้ มันก็แค่เป็นแนวทางครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด นะครับเป็นเรื่องปกติของตัวเลขนะครับ ทุกท่านก็ว่าตัวเลขเยอะนะครับ ขนาดตัวเลขเยอะยังหลุดได้ นะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ ตัวเลขเยอะ 20-30 ตัวก็หลุดได้เช่นกันนะครับ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะว่าอัตราการเสี่ยงโชคที่เราทำอยู่ก็ ริบหรี่เหลือเกินนะครับ99 ต่อ 1นะครับ ท่านคิดดูนะครับ99 ต่อ 1ท่านมองเห็นความหวังขนาดไหนนะครับ แต่ที่ทำให้เพื่อเป็นแนวทางคือย่อจาก99ชุด ต่อ 1นี่ก็มาเหลือขนาดนี้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็หวังว่าตัวเลข จาก ที่เราทำมานะครับตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่คัดสรรจากตัวเด่นมานะครับ มา ทุกสูตรนะครับมาทุกคลิปนะครับที่เราลงให้นะครับ มาคัดสรรแล้วเหลือประมาณนี้นะครับ คาดว่างวดนี้ ถ้า มาให้เราก็ถือว่า เรามีดวงนะครับเรามีดวงนะครับ ดวงสมพงษ์กันนะครับ เลขมาเข้าให้นะครับ ก็ ให้ทุกท่านพิจารณาดีๆนะครับก็นำไปใช้นะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ คลิปนี้ก็สรุปให้เพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับก็จะสรุป 2 ตัวบนนะครับ ไว้เจอกันนะครับกดติดตามไว้นะครับแต่ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ สูตรบนของเรางวดที่แล้วก็ เข้ามาตัวรองนะครับเข้าที่ 46นะครับ ตัวรองนะครับไม่ใช่ตัวเด่นนะครับเข้าที่ตัวรองนะครับ ก็งวดนี้คลิปหน้าก็สรุป บนให้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สรุปล่างไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดติดตามให้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีนะครับ เฮงๆปังๆนะครับร่ำๆรวยๆกันนะครับ สวัสดีครับ